สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวมันหนึบญี่ปุ่นกันนะคะ ค่ะเราจะมาเปิดกันดูนะคะ เซตนี้นะคะ ทั้งหมด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะ เรามาเปิดกันดูนะคะว่าหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนนะคะ นี่นะคะคือวิธีการทานมันหนึบนะคะ เราจะเวฟก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวก็คือถ้าลองแล้วไม่เวฟก็ได้อยู่นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ มองดูโดยรวมนะคะ ทั้งหมดก็คือเป็นสีธรรมชาติเลยค่ะทุกคน เรามาลองชิมดูกันเลยค่ะ รสชาตินะคะ โดยรวมก็คือหวานน้อยค่ะ หวานแบบธรรมชาติเลยค่ะ ให้เต็มสิบไม่หักเลยค่ะ ทุกคนไปลองดูนะคะ